คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writers ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับเอ่ยชื่อจารุพัฒน์ เพชราเวชเนี่ยหลายคนก็ทราบนะครับว่าเขาเป็นนักเขียนสายลูกทุ่งนะครับเพราะว่าใช้ชีวิตอยู่ในท้องทุ่งทำมาหากินเลี้ยงชีพด้วยการทำการเกษตรและอีกส่วนหนึ่งก็คือการเขียนงานครับผลงานของเขาก็ไม่ธรรมดาเพราะว่ามีรางวัลการันตีอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นรวมเรื่องสั้นเรื่องอีกาเงาเหนือแม่น้ำซึ่งเป็นนวนิยายนะครับและก็ล่าสุดเขาก็เพิ่งมีผลงานใหม่ซึ่งเป็นนวนิยายเช่นกันครับสายน้ำบรรพชนนะครับวันนี้เราจะพูดคุยกับจารุพัฒน์เกี่ยวกับ การสร้างสรรค์ผลงานนะครับรวมถึงผลงานเล่มใหม่และผลงานที่กำลังจะเขียนใหม่อีกเล่มหนึ่งด้วยนะฮะซึ่งแย้มๆว่าเป็นนวนิยายที่ เรียกว่ามีพล็อตซับซ้อนแล้วก็เป็นนวนิยายใหญ่ด้วยเราจะไปคุยกับจารุพัฒน์กันครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับจารุพัฒน์ครับ
ก็สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ครับผม
ครับผมตอนนี้เป็นยังไงบ้างชีวิต
ชีวิตช่วงนี้ก็คือ ส่วนใหญ่ก็อยู่กับตามท้องทุ่งนะครับไอ หาปูหาปลาอะไรพวกนี้ครับหรือว่าเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ไปนั่นแหละครับเพราะว่าไอ้มันติดโควิดนะครับมันก็เลยทำอะไรได้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ใช่ก็จะฝืดๆหน่อยเนาะโดนผลกระทบกันไปทั่วเนาะเอาก็เป็นกำลังใจให้นะครับคราวนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของงานเขียนกันบ้างครับปกติเนี่ยจารุพัฒน์ก็จะเขียนเรื่องเกี่ยวกับ
ครับผม ครับผม
ชีวิตเกี่ยวกับท้องทุ่งชนบทชีวิตหมู่บ้านชีวิตของชาวบ้านอย่างเงี้ยนะฮะคือ
ครับผม
โดยภาพรวมพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นพล็อตหรือเป็นองค์ประกอบที่น่าสนใจครับอยากจะถามว่าจารุพัฒน์เนี่ยมีวิธีการหาพล็อตหาแรงบันดาลใจยังไงครับ
แรงบันดาลใจก็คือ มัน รู้สึกถึงความวิถีของธรรมชาติหมู่บ้านและก็ชาวบ้านนะครับ
ครับ
เวลาเราไปเจอ เขา ไปเจอปัญหาอะไรต่างๆนะครับตามหมู่บ้านที่เขามีความขัดแย้งกับทั้งใน วิถีทำมาหากินหรือว่าวิถี การเมืองท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้ครับ
ครับ น่าสนใจนะเพราะมันถ่ายทอดความเป็นท้องถิ่นออกมาเนาะถ่ายทอดชีวิตของคนจริงๆไอ้ชีวิตความคิด
ครับผม
วิถีต่างๆของผู้คนซึ่งจะทำให้ เรียกว่าคือเป็นการสะท้อนเนี่ยเนาะเรียกว่าอย่างนี้ก็แล้วกันเป็นการสะท้อนสิ่งที่อยู่ใน
ครับผม ครับครับ
ชนบทซึ่งถ้าคนที่อยู่ในเมืองหรืออยู่ต่างถิ่นเนี่ยก็อาจจะไม่ทราบปัญหาก็จะต่างกันไปเพราะฉะนั้นในแง่หนึ่งงานเขียนของเราก็เป็นการสะท้อนตัวตนสะท้อนปัญหาสะท้อนมุมมองที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนะครับ
ครับผม
อ่ะคราวนี้ในผลงานที่เขียนมาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอีกาเรื่องอะไรต่อมีอะไรที่เราพูดกันไปแล้วเนี่ยในผลงานที่เขียนมาแล้วเนี่ยเรารู้สึกประทับใจกับชิ้นไหนมากที่สุดครับ
ครับผม ก็สรุปโดยรวมมันก็ พอๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ในชุดของอีกา หรือว่าเงาเหนือแม่น้ำหรือว่าสายน้ำบรรพชนแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องที่แยกออกมาเป็นพวกเรื่องสั้นพวกอะไรอะไรพวกนี้มันก็จะมีที่ประทับใจอยู่ในหนึ่งคือเรื่องที่ได้รับรางวัลชายคาเรื่องสั้นยอดเยี่ยมนะครับเป็นเรื่องหาก้อมนะครับ
ครับ หาก้อมนะเออ
ครับเป็นเรื่องของชาวบ้านวิถีความเป็นจริงของชาวบ้านจริงๆนะครับ
เรื่องนี้หรือเปล่าที่เกี่ยวกับปอบเกี่ยวกับอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับอาจารย์ครับใช่ครับ
เฮ้ยน่าสนใจช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเผื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นชิ้นนี้ก็จะได้ไปตามหาครับ
ทีนี้เขาได้พูดถึงไอ้ มีปอบไอ้ตัวปอบมันมาสิงชาวบ้านคนหนึ่งมีหมอธรรมหมอผีนะครับมีหมอผี
ครับ
มีหมอผีสองฝ่ายที่พยายามจะมาช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ
อืม
แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็เกิดเป็นการทะเลาะชุลมุนชุลเกอะไรกันนะครับ
อืม
ก็ภายในเรื่องก็จะประมาณนั้นครับอาจารย์
ครับผมเออเนาะมันทำให้ผมนึกไปถึงว่าทุกวันนี้เราก็ยังมีหมอผีในรูปแบบต่างๆอยู่นะแล้วก็
ครับ
<laughs> นะพอพูดเรื่องปอบขึ้นมาเนี่ยผมก็คนอีสานเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจแนวคิดเข้าใจคือเราไม่ได้เข้าใจแต่คำว่าปอบในฐานะของผีอย่างเดียวมันมีอะไรลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ในนั้นก็อยากจะเชิญคุณผู้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ฟังในจังหวัดไหนภาคไหนก็ตามนะถ้าชอบอ่านงานที่มีกลิ่นอายของท้องทุ่งชุมชนสังคมความเชื่อเป็นมิติเหล่านี้อยู่เนี่ยหาอ่านครับผมว่าจะเป็นงานที่ทำให้เราได้รับรู้เรื่องราวต่างๆรวมถึงสัมผัสถึงสิ่งที่นักเขียนต้องการนำเสนอได้อย่างแน่นอนนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
ครับทีนี้เรามาพูดถึงงานเล่มล่าสุดกันครับเป็นงานขายออนไลน์ของจารุพัฒน์เล่มแรกด้วยใช่ไหมสายน้ำบรรพชนเนี่ย
ครับผม
ครับเป็นยังไงครับเล่มนี้ที่มาที่ไปครับ
ที่มาที่ไปมันมีต้นกำเนิดเรื่องนี้ผมทำจริงๆมันหนังสือไม่ยาวมากครับแต่ว่ามันเป็น เรื่องที่เขียนยากยากมากเพราะว่าผมต้องเล่าเรื่องมาจากไอ้ครึ่งหนึ่งของแม่น้ำโขงจากไอ้ตั้งแต่ปากมหาสมุทรเวียดนามมาถึง ทะเลสาบเขมรแล้วขึ้นมาคอนพะเพ็งขึ้นมาเนี่ยครับ
ครับ
แต่มันจะไม่ได้เล่าทั้งหมดไม่ได้เล่าทั้งหมดอย่างไปเห็นวิถีพวกนั้นเพราะว่ามันจะใหญ่มากแล้วก็ยาวมากซึ่งยังผมยัง ยังไม่ได้ไปสัมผัสถึงในส่วนตรงนั้นนะครับ
ครับ
ทีนี้มันก็เลย ผมจะมาเล่าเรื่องเฉพาะวิถีท้องถิ่นที่คน ลุ่มน้ำโขงเขาดำเนินชีวิตกันอะไรยังไงอะไรพวกนี้นะครับ
ครับงั้นแสดงว่าตอนที่เราเตรียมต้นฉบับเราเนี่ยเราก็เดินทางด้วยใช่ไหมครับแล้วก็สังเกตวิถีชีวิตของผู้คน
ช่วงนั้นผมคิดเรื่องนี้ไว้ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่ขอนแก่น
ครับ
แล้วผมได้ไปส่งของไปส่งสินค้าให้กับบริษัทก็วิ่งตามแม่น้ำโขงตั้งแต่เชียงคานมาจนถึงโขงเจียมเลยครับ
ครับ อ๋อเลาะแม่น้ำโขงลงมาเลย
คือเลาะเส้นนั้นเลยครับแต่ว่าไม่ได้จรดกันทีเดียวก็คือไปเป็นช่วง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 ก็จะเห็นวิถีของคนแต่ละท้องถิ่นเป็นยังไงแต่ว่าผมก็ไม่ได้ตัดมาตั้งแต่ตอนแรกผมตัดมาจากแค่
ครับ ครับผม ครับ
3-4 อำเภอคือเขมราฐโพไซศรีเมืองใหม่โขงเจียมแล้วก็พิบูลมังสาหารครับเพราะว่าเป็นจะพูดถึงแม่น้ำโขงและแม่น้ำมูลกับไอ้น้ำอะไรเรื่องนี้
อืม ครับ ฮะ
ส่วนใหญ่ประเด็นหลักๆครับ
ครับผมโอ้น่าสนใจมากๆเลยนะฮะน่าสนใจมากๆเลยเป็นอีกมิติหนึ่งของการเล่าเรื่องนะครับซึ่งก็จะทำให้ผู้อ่านได้อรรถรสไปด้วยนะแล้วคราวนี้
ครับผม
เห็นว่าเล่มนี้เราทำเป็น Print on Demand ก่อนใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผม
ครับเท่าไหร่ครับพิมพ์ในรอบแรกเนี่ยฮะ
รอบแรกประมาณ100 เล่มครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้ไปกี่เล่มแล้ว
ตอนนี้50 ใกล้จะหมดแล้วครับ
อืม ครับผมคุณผู้ฟังครับผมก็จะสั่งเล่มหนึ่งนะฮะ
ก็มีสั่งจองเข้ามาก็ยังมีพวกสิ้นเดือนอะไรอย่างนี้ครับพวก
ครับ ใช่ใช่ฮะ
ครับก็ยังเยอะอยู่นะกับผมนี่ก็คงจะไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนนี้ก็คงจะเอามาเพิ่มอีกจากบรรณาธิการนะครับ
ครับผมเล่มนี้ได้ใครเป็นบรรณาธิการเนี่ย
อาจารย์บรรจงบุรินทร์ประโคนนะครับ
ครับเป็นนักเขียนที่มีฝีไม้ลายมือดีมากท่านหนึ่งนะครับแน่นอนครับหนังสือดีๆได้บรรณาธิการดีๆก็จะทำให้มีคุณภาพมากขึ้นด้วยนะการทำงานกับบก.นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม การทำงานกับบก.ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเพราะเราสนิทเคยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เขายังเป็นนักศึกษาอยู่เลย
ครับอืม
ก็
นั่นก็
สนิทก็ไปอยู่ด้วยกันกับเขาก็มีอะไรคุยกันเรื่องวรรณกรรมอะไรพวกนี้ตั้งนานนะครับก็พูดคุยถูกคอมาตลอดครับ
อืม
ก็ บอกว่าสนิทเป็นคนสนิทมากๆคนหนึ่งในวงการวรรณกรรม
ครับก็ต้องถือว่าตรงนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการที่นักเขียนจะสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็มีบรรณาธิการมาช่วยดูภาพรวมของเล่มด้วยนะฮะเป็นเรื่องที่ดีครับ
ครับผม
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 ทีนี้จากสายน้ำบรรพชนเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ฟังครับเราได้คุยกับจารุพัฒน์แล้วก็ทราบว่ากำลังซุ่มเขียนผลงานอีกเล่มหนึ่งอยู่พอจะแย้มให้เราฟังได้ไหมว่าเล่มใหม่ที่กำลังซุ่มเขียนอยู่เนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรเท่าที่พอจะพูดได้นะครับ
ครับ อ๋อเรื่องใหม่นี้ก็ เป็นชื่อเรื่องก็คงจะ ก็ยังจะอุบไว้ก่อนนะครับแต่ก็คงจะ
ครับ
ไม่พ้นไอ้แม่น้ำโขงหรอกแต่ว่ามันจะเป็นการเล่าเรื่องอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับไอ้ความป่วยไข้ของมนุษย์แล้วก็การสร้างชีวิตครอบครัวคนหนึ่งที่มันมีอะไรสลับซับซ้อนที่มันมีอะไรที่คือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่ผมเก็บประเด็นนี้ไว้
อืม
ปีสองปีนะครับแต่ว่าพอ มาดูว่ามันจะเขียนได้อย่างรวดเร็วไหมสักปีนึงจะเขียนจบไหมผมว่าคงยัง ไม่จบแต่ว่าก็คงจะพยายามทำให้ได้แต่ว่าก็คงจะหนาอยู่หนากว่าทุกเล่มที่ผ่านมา
นานน่าสนใจนะรออ่านเลยนะครับเพราะว่าคือการเขียนงานในบางทีมันต้องบ่มนะมันต้องใช้เวลาเราใช้เวลาเก็บข้อมูลมาส่วนหนึ่งแล้วใช้เวลาในการเขียนเพราะฉะนั้นที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการถ่ายทอดแล้วก็กระบวนการต่างๆการบรรณาธิการการพิมพ์การอะไรเงี้ย
ครับผม ครับผม
เราเชื่อว่าโลกสมัยเนี้ยมันในแง่หนึ่งมันก็สื่อสารกันง่ายขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นก็เราจะรอติดตามข่าวนะว่าเล่มใหม่จะออกมาแล้วอะไรยังไงเนี่ยนักอ่านที่เป็นแฟนคลับก็จะได้ติดตามด้วยนะฮะแย้มๆมาแค่นี้เนี่ยผมยัง
ที่จริงมันจะ
นึกภาพตามเลยนะ
มีรวมเรื่องสั้นมาคั่นอยู่
ครับ
มาคั่นก่อนครับถึงจะได้เล่มนี้ออกมารวมเรื่องสั้นก็คือตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ได้รางวัลกนกพงศ์ครับกลุ่มที่ได้รางวัลกนกพงศ์รางวัลเฟื่องวรรณศรีพวกนี้ยังไม่ได้ออกเป็นเล่มครับ
อืม ครับ อืมอืม
ก็คงจะมาก่อนนิยายเล่มใหญ่เล่มนี้อยู่ครับ
โอเคเราจะรอติดตามทุกผลงานนะฮะเราจะรอติดตามทุกผลงานของจารุพัฒน์แล้วก็นักเขียนท่านอื่นๆด้วยนะมาถึงจุดนี้เนี่ย
ครับผม
เรื่องแรงบันดาลใจเรื่องอะไรต่ออะไรเราก็พูดคุยกันมาพอสมควรแล้วอยากจะให้มองวงการการเขียนในปัจจุบันนิดหนึ่งครับ
วงการการเขียนช่วงนี้ผมก็ เหมือนกับ มันพูดยังไงล่ะก็เหมือนกับเจอพายุไอ้ โควิดนะครับมัน <laughs> ก็มีหลายหลายหลายอย่างหลายภาพที่เกิดขึ้นนะทั้งมีอะไรเกี่ยวกับทางการวงการเมืองของเราด้วยอะไร
ครับ ครับ
เรื่องปลดศิลปินแห่งช่วงแห่งชาติเลยมันก็
ครับ ครับ
ยังน่าคิดน่าสงสัยน่าอะไรบางอย่าง
ครับ
แต่ว่าก็ไม่อยากพูดอะไรมากไปกว่าการที่เรา ดูไปก่อนว่ามันจะเป็นอะไรยังไงต่อไปเพราะว่าเราก็ยังต้องสื่อสารกันอีกยาวนาน
ครับ
ในรูปแบบวรรณกรรมนะครับ
ใช่ใช่แล้วมองดูว่าวรรณกรรมทุกวันนี้เนี่ยแน่นอนครับส่วนหนึ่งก็ออกมาเป็นหนังสือเล่มแต่อีกส่วนหนึ่งก็ไปอยู่บนออนไลน์แล้วเนี่ยจารุพัฒน์มองความเคลื่อนไหวตรงนี้ยังไงครับ
ผมยังมั่นใจว่าหนังสือเล่มน่าจะพอไปได้อยู่นะครับถ้ามันยังไม่มีกระแสของโรคระบาดตรงนี้ แต่ว่าออนไลน์ผมก็สนใจอยู่แต่ว่าผมก็ยังไม่ เพราะว่ามัน มันไม่ ยังไงล่ะมันเราเคยอ่านหนังสือเล่มมาก่อนเราเปิดโทรศัพท์บางทีก็เหมือนเราเล่น Facebook เราก็เล่นได้ไม่เกิน10-20 นาทีแล้วก็ไปดูอย่างอื่นแล้วไปดูเพลงอะไรแล้ว
ครับ
ผมว่ามันน่าจะ อ่านค่อนข้างจะ ไม่เป็นธรรมชาติของการอ่านหนังสือ
อืมจริงฮะ
ครับ ถ้าเราจะเอามาทำงานเนี่ยมันได้อยู่เขาทำต่อพิมพ์งานแต่เป็นคอมพิวเตอร์นี่มันสนุก
ครับ
ก็มือเขียนเราไม่ปวดมือเราไม่นั่งปวดหลังเพราะว่าเรายืดเส้นยืดสายไปไหนได้ตัวของเรามันไม่ได้ลบออกไปจากหน้าจอเหมือน แต่ถ้าไอ้นั่นมันต้องขีดค่าขีดอะไรก็ไม่รู้
ใช่ใช่ใช่เนาะเออก็
<laughs> ที่เราเขียนกับกระดาษนะครับ
ครับข้อดีข้อด้อยของมันก็ต่างกันเนาะแล้วก็เสน่ห์ของการอ่านที่จากหนังสือเล่มเนี่ยผมว่าในแง่หนึ่งมันก็ยังคงมีเสน่ห์ของมันอยู่นะ
ครับผมมันยังมีเสน่ห์มันยังเราก็แค่ขอให้มีแสง
ครับ
หรือให้มีไอ้นั่นมันก็แต่ถ้า ออนไลน์ถ้าไม่มีแบตไม่มีไฟฟ้าเราก็เรียบร้อยเราไม่ได้อ่าน
หมดกันนะ เออหมดกันเลยถ้าแบตหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเออใช่ใช่ใช่ประเด็นนี้น่าสนใจ
ครับผม ครับผมถ้าสเปคต่ำๆโทรศัพท์คุณก็อ่านยากแหละล่ะ
อ่านยากแล้วใช่ครับแต่หนังสือเนี่ยถ้าไม่มืดเกินไปนะนั่งอยู่ตรงไหนก็หยิบขึ้นมาอ่านได้เนาะ
ครับผม ครับ ทำไมก็อ่านได้
ใช่ใช่อันนี้แล้วก็มาถึงช่วงท้ายของรายการครับซึ่งได้พูดคุยกันมาพอสมควรนะครับกับคุณจารุพัฒน์คราวนี้อยากจะขอให้จารุพัฒน์ช่วยให้คำแนะนำเกี่ยวกับคนที่เพิ่งจะเริ่มเข้าสู่วงการเขียนหรือว่าคนที่อยากจะเป็นนักเขียนบ้างครับ
ครับ ที่อยากจะเป็นนักเขียนก็คือมันต้องเริ่มต้นที่สะสมเหมือนกับทุกคนที่พูดครับเหมือนกับนักเขียนหลายๆท่านมันต้องเริ่มต้นที่การอ่านเยอะๆอ่านให้มากๆแล้วก็พอมาถึงจุดหนึ่งแล้วก็คือ เขียนลงมือเขียนในสิ่งที่ ตัวเองชอบนะครับเขียนให้ดีที่สุดของตรงนั้นนะครับ อย่าไปพยายามไป เป็นคนโน้นไปเป็นคนนี้อย่าอยู่ บนความเป็นตัวเราอย่าอยู่บนชื่อของเรา
ครับ
ชื่อแรกนามปากกาแรกที่เราจะเล่าเรื่อง
อืม
ให้มันอยู่ตรงนั้นมันก็จะไปได้เรื่อยๆเองของมันนะครับ
ครับผมเออแล้วแนวเรื่องของแต่ละคนก็คือท้ายที่สุดเนี่ยผมชอบนะที่จารุพัฒน์บอกว่าคืออ่านเยอะๆเสร็จแล้วหาแนวของตัวเองให้เจอนะ
ครับผม
ครับผมก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีนะครับสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาในวงการเขียนหรือว่าอยากจะเริ่มเขียนบ้างอย่าท้อใจครับเพราะว่าน้อยคนนะครับที่ส่งงานชิ้นแรกไปแล้วจะผ่านตาของบรรณาธิการเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการส่งไปนิตยสารวารสารหรือว่าการประกวดอะไรก็ตามเนี่ยพูดถึงการประกวดเนี่ยจารุพัฒน์ได้ส่งงานประกวดบ้างไหมครับช่วงนี้
ช่วงนี้ยังเลยครับยังไม่ได้เพราะว่าไปยุ่งอยู่กับสายน้ำบรรพชนอยู่ครับก็เลยยังไม่มีเวลาแล้วก็อยู่ช่วงนี้อยู่นาเพิ่งจะไปติดต่อทางเทศบาลเอาไฟฟ้าเข้ามาก็เลยยัง
ครับครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นการถ้าที่เขียนก็คือมีเป็นบทกวีเล็กๆน้อยๆตามเฟซบุ๊กนะครับ
ครับครับ ท่านที่ใช้โซเชียลมีเดียนะ Facebook ก็ติดตามจารุพัฒน์ได้นะครับแล้วก็คิดว่าต่อไปเนี่ยถ้ามีผลงานต่างๆเราก็จะได้สนับสนุนผลงานของนักเขียนท่านนี้อย่างเต็มที่กันนะครับเพราะผมเชื่อว่าในแง่หนึ่งนักเขียนก็เขียนงาน แน่นอนครับอาจจะไม่ได้หวังรวยอะไรมากมายหรอกแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงนี่คือเรื่องของชีวิตการถ่ายทอดชีวิตแล้วก็หนังสือแต่ละเล่มนะยิ่งเราได้มาฟังจารุพัฒน์เนี่ยทราบว่าพิมพ์เองขายเองเนี่ยมันก็เป็นอีกวิถีหนึ่งนะไม่ได้ผ่านสำนักพิมพ์เนี่ยก็เป็นอีกวิถีหนึ่งที่ตัวนักเขียนเองก็จะอยู่ได้ด้วยการสนับสนุนของเรานี่เองนะครับสุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนนักอ่านนักเขียนไหมครับ
ก็ฝากให้ท่านได้ ดูแลสุขภาพกันนะครับช่วงนี้แล้วก็อย่าลืมสายน้ำบรรพชนนะครับ
นี่แหละ
ยังรอคอยท่านอยู่ครับผม
ครับผมแหมโฆษณาดีเนาะ <laughs> ครับคุณผู้ฟังครับนี่ก็คือจารุพัฒน์
ครับผมครับ
เพชราเวชครับนักเขียนที่มีความมุ่งมั่นในการถ่ายทอดชีวิตในการถ่ายทอดความคิดอารมณ์ต่างๆของชนบทออกมาให้เราได้อ่านไม่ว่าจะในรูปของเรื่องสั้นหรือนวนิยายนะครับเราก็จะรอเป็นกำลังใจสำหรับผลงานเล่มต่อไปต่อไปของเขาแล้วก็อย่างที่บอกครับก็คือตอนนี้ผลงานเล่มใหม่ล่าสุดนะครับสายน้ำบรรพชนเนี่ยใครสนใจก็ทัก inbox ไปเผื่อว่าเล่มในล็อตแรกเนี่ยยังอยู่ก็จะได้สนับสนุนกันไปนะครับส่วนถ้าหมดไปแล้วก็ต้องรอล็อตต่อไปละครับเอาเป็นว่าวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณจารุพัฒน์ เพชราเวชครับขอให้มีกำลังใจในการเขียนงานนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็เราพร้อมจะเป็นกำลังใจสนับสนุนให้ต่อไปนะครับขอบพระคุณมากๆที่ให้เกียรติกับรายการของเราครับ
ครับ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 สวัสดีครับขอบคุณครับ
รักษาสุขภาพนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมอำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการโดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน สำหรับท่านผู้ฟังที่มีความประสงค์จะสนับสนุนกิจการของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 910 9565 หรือที่อีเมล writerassocenter@gmail.com ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ